สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ
พี่นักข่าวทุกท่านนะครับ ครับ ก็วันนี้นะครับทางบุญถาวร นะครับ ก็ได้กับร่วมกับทาง เฟอร์นิเจอร์ระดับโลกนะครับ แบรนด์ KUKA Home นะครับ เราร่วมมือกัน มาเป็นเวลา 12 ปีแล้วนะครับ ก่อนหน้านั้นนะครับ แต่ว่า ครั้งเนี้ยนะครับเราพร้อมที่จะเปิดตัวนะครับ KUKA Home ที่เป็น โชว์รูมคอนเซปต์ของเรียกว่า Total Home Furnishing นะครับ
คำว่า Total Home Furnishing เนี่ย เนื่องจาก KUKA Home นะครับมีสินค้าที่หลากหลายนะครับ สามารถสนองความต้องการของลูกค้าได้ทุกห้องในบ้านครับ ไม่ว่าจะเป็น ห้องครัวนะครับ ห้องทานข้าว ห้องนอน ห้องรับแขกครับ ห้องรับแขกก็จะมีโซฟานะครับ ห้องทานข้าวก็จะมีโต๊ะทานข้าว เก้าอี้ทานข้าวนะครับ แล้วก็ห้องนอนก็จะมีทั้ง ที่เป็น ที่นอนนะครับแล้วก็ฟูกครับ นอกจากนั้นเนี่ยความพิเศษของ Total Home Furnishing เนี่ยมันจะมีการผสมผสานระหว่างเฟอร์นิเจอร์ลอยตัว และก็เฟอร์นิเจอร์ customize ครับเฟอร์นิเจอร์ customize เนี่ยเราสามารถลูกค้าเนี่ย สามารถเลือกวัสดุสีสันแล้วก็แบบเนี่ยตามความต้องการของลูกค้าได้เลยครับ
ครับ
เรามีผู้ออกแบบดีไซเนอร์มืออาชีพครับมาให้คำปรึกษาออกแบบครับแล้วก็ติดตั้งครับ
ครับ
โชว์รูมเนี่ยถือเป็นโชว์รูมแรกนอกประเทศจีนของเขานะครับที่รวมตัวกันของเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวและ customize เฟอร์นิเจอร์ครับเป็นโชว์รูมแรกเลยที่ออกมานอกประเทศจีน เราไปที่ประเทศจีนเนี่ยโชว์รูมเขาเป็นแบบไหนเนี่ยก็เราเอามาอยู่ที่ Design Village เกษตรนวมินทร์ของเราเลยครับ ของเขาขายแบบไหนเราก็มีแบบนั้นเลยครับ
ครับ ลายหลักๆของเขาเนี่ยก็จะแบ่งเป็น ภาพใหญ่ๆ2ภาพ2ประเภทนะครับ ประเภทแรกก็คือเรียกว่า loose furniture หรือเฟอร์นิเจอร์ลอยตัว กับ คอนเซ็ปต์ใหม่ของเขาคือตัว customize หรือว่าเป็น built-in furniture ที่บ้านเรา รู้จักกันนะครับ โดยอย่างที่คุณคมสันแจ้งเมื่อสักครู่เนี่ยเรามีบริการออกแบบด้วยนะครับ ถ้าลูกค้ามีแบบบ้านหรือมีโครงการที่จะทำการใช้เฟอร์นิเจอร์เนี่ย เรามีนักออกแบบนะครับ ที่จะใช้ พวกเครื่องมือหรือว่าซอฟต์แวร์ในการออกแบบเนี่ยฮะในการทำแบบขึ้นมาเพื่อบริการลูกค้า ลูกค้า KUKA เนี่ยก็อยู่ในระดับกลาง ซึ่งเป็นกลางขึ้นไปถึงบนนะครับ ก็จะมีสินค้าให้เลือกสรรในหลายระดับราคานะครับ แต่ว่าในหลายระดับราคานั้นเนี่ย ก็จะเป็นราคาที่ สมเหตุผลนะครับ reasonable price นะครับ affordable price นะครับ ครับ ต้องเรียนว่าอย่างนี้ฮะ KUKA เนี่ยถือว่าเป็นแบรนด์ที่เป็นระดับโลกนะครับเขามีศูนย์การออกแบบอยู่ที่ทางยุโรปเนี่ยนะครับที่ support ในเรื่องการออกแบบให้เขานะครับ มากกว่า 4-5 ศูนย์กระจายอยู่ตามยุโรป เยอรมัน อิตาลี สเปนนะครับฝรั่งเศสนะครับ รวมทั้งก็มีฐานการผลิตกระจายอยู่ทั่วโลกนะครับ มีที่จีน มีที่เวียดนาม มีที่เม็กซิโก และมีที่เยอรมันครับ
เยอรมัน ครับ
ขณะนี้เนี่ย KUKA เนี่ยมีช็อป ทั่วโลกเนี่ยประมาณ 120 ประเทศทั่วโลกนะครับ จำนวนช็อปเนี่ยประมาณมากกว่า 6,000 ช็อปทั่วโลกครับ
ครับ
ช็อปนี้พื้นที่ประมาณ 1,600 ตารางเมตรนะครับ จะประกอบด้วยชั้นล่างเนี่ยจำลองเป็นโซน living room dining room แล้ว kitchen room นะครับ
Kitchen
แล้วก็จะมีห้องจำลองสไตล์ต่างๆเนี่ยอยู่ 4 ห้องนะครับ ให้ลูกค้าได้เห็นว่า สไตล์นี้เป็นยังไงสไตล์ต่างๆ นี้เป็นยังไง แต่ว่าชั้น 2 เนี่ยพื้นที่ราวอีก 600 ตารางเมตร จะเป็นโซน bedding นะครับ หรือสินค้าเครื่องนอนครับ ก็จะมีฟูก mattress มี bed ก็คือเตียงนอนนะครับ แล้วก็มีสินค้ากลุ่ม walk-in closet
ครับ
ครับ
แล้วก็ในอนาคตคิดว่าจะขยายสาขาไหมคะ จากโซนนี้อะค่ะไปโซนอื่นบ้างอะค่ะ
ขยายสาขานะครับคือบุญถาวรเนี่ยของเรามี 13 สาขาทั่วประเทศใช่ไหมครับจริงๆ KUKA เนี่ยพวกเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวมีทุกสาขาอยู่แล้วครับแต่เราก็อยากจะขยายเป็นโชว์รูมใหญ่เนี่ยในทุกสาขาของบุญถาวรแล้วก็มีโครงการที่จะไปเปิดนอกบุญถาวรด้วยนะครับอย่างเช่นที่ภูเก็ตก็เป็นตอนนี้ก็เป็นตลาดที่มีกำลังซื้อสูงครับแล้วก็อาจจะหาในห้างสรรพสินค้าใจกลางกรุงเทพเปิดด้วยอีกช็อปหนึ่งครับ
แผนการตลาดที่เราวางไว้ก็จะมี หนึ่งเรื่องก็คือเพิ่ม distribution channel หรือว่า จำนวนร้านที่จะเพิ่มขึ้นนะครับ
ครับ
สองก็คือเพิ่มพวก
ทำการตลาด
line product นะครับ อย่างที่แจ้งไว้ก็มี loose furniture ปีนี้ที่เราเพิ่มก็คือ customize furniture แล้วก็เป็นการเพิ่มลายสินค้าขึ้นมานะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือเรื่องของการตลาดที่เราจะทำยังไงให้เข้าถึง consumer
ครับ
ให้รู้จักเรามากขึ้นนะครับ จริงๆแล้วก็คือคำตอบอยู่แล้วนะครับว่าการที่เราได้อยู่ที่บ้านเรา นะครับ ทุกคนก็ต้องมีบ้าน หมายถึงว่าต้องอาศัยอยู่ในบ้านใช่ไหมครับ ถ้าความสุขเริ่มต้นที่บ้านได้เนี่ย ก็หมายความว่าสิ่งอื่น ๆ ที่เราจะใช้ชีวิตอยู่เนี่ย มันก็น่าจะ ดีไปด้วย เพราะว่าความสุขมันก็เริ่มต้นที่บ้านเรา แล้วก็สินค้า ประเภท อย่าง KUKA เองเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์อะไรต่างๆ เป็นสิ่งอำนวยความสะดวกที่ทำให้เราเกิดความสุขนะครับเรากลับบ้านมาเหนื่อยๆ เราพักผ่อนอยู่บนโซฟาที่มีคุณภาพที่ดีนะครับ มีฟังก์ชันการใช้งานที่ดีนะครับ เรานอนบนเตียงบนฟูกที่ดีนะครับเฟอร์นิเจอร์ที่เราใช้ในห้องครัวสะดวกสบาย นี่ก็คือ ชีวิตเราก็มีค่ามีความสุขครับความหมายเป็นอย่างนี้ครับ
เหมือนที่พี่บอยกล่าวเนี่ยนะครับความสุขเริ่มต้นที่บ้านครับ ถ้าเกิดสินค้าเนี่ยถูกใจลูกค้าสนองความต้องการของลูกค้าได้นะครับ ลูกค้าก็อยากจะอยู่ที่บ้านครับ ให้ความสุขที่บ้านมีความสุขความสุขเริ่มต้นที่บ้านครับ ก็อันนี้นะครับเรามีการเปิดตัวนะครับ KUKA Home Total Home Furnishing นะครับ ก็ถือเป็นสิ่งใหม่ของตลาดนะครับ อยากจะเชิญชวนคุณลูกค้านะครับ ให้มาลองเยี่ยมชมโชว์รูมของเราได้ครับ ที่ Design Village เกษตรนวมินทร์ชั้น 2 ครับ ครับ
ก็ ถือว่าเป็นโชว์รูมที่สมบูรณ์แบบนะครับ เรียกว่า ในเอเชียเนี่ย นอกจากบริษัทแม่เขาที่เป็นบริษัทจีนก็จริง แต่เขาผลิตไปทั่วโลกนะครับ เราถือเป็นเกียรตินะครับ ประเทศไทยเป็น ประเทศแรก ๆ ที่เขามาสร้างโชว์รูมที่เป็นโชว์รูมแบบ full concept อย่างเงี้ยนะครับ ร่วมกับคุณบุญถาวรของเรานะครับ